โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆครับผม ก็วันนี้จะพามาชมครับว่าบรรยากาศเช้าๆนี่ทีมงานเราทำอะไรบ้างนะพี่น้อง วันนี้ก็มีออกหาเรื่องด้วยกันครับ น่าจะออกเกือบทั้งโกดังนะพี่น้องก็จะมี เจ้าร้อยห้าเอ็กซ์ครับนี่ แล้วก็นู่นครับน้อง เงินทองครับ ก็ซีรีส์ห้าร้อยแล้วก็เจ้า สออสพัฒนาสองของเราวันนี้ก็ออกทำงานนะแมคโคร นี่เดี๋ยวให้สคิดย้ายรถให้ก่อนครับ โอ้เสียงนิ่มจัดนะ นี่ก็ถือว่าจอด พอสมควรครับตั้งแต่หน้าเกี่ยวข้าวมาก็ แต่งานก็มีมาเรื่อยๆครับแต่ก็ยังไม่ได้เอาออกวันนี้ก็ วันเสาร์พอดีครับผมได้กลับมาก็เลยได้เอาออก นี่ ปลาใหญ่ โอ้แดดดีมากเลยครับเช้านี้ เดี๋ยวมาดูสเต็ปการขึ้นครับหลังจากไม่ได้จับนานนะ มัวแต่ วุ่นวุ่นวายกับเจ้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ช่วงนี้ก็เริ่มจะ ปลายปลายแล้วครับฤดูเกี่ยวข้าวของเรา เกี่ยวข้าวเสร็จก็ลุยงานดินกันต่อเลยครับนี่ไม่มีวันว่างแน่นอน ปาด ไหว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  นี่ครับการขึ้นรถแมคโครรถเกี่ยวนี่ คนขึ้นนี่จะไม่ค่อยเสียวครับแต่คนดูนี่เสียวไส้นะ <laughs> เดี๋ยวจะไปโบกหลังให้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกัน อีก รอบ พ่อพ่อพ่อ หมดแล้ว เลยเลย สวยงามตามท้องเรื่อง
ยกกระจังขึ้นเน้นลูกพี่
ฮะ
ตั้ง
เอาไปเลยบ่
ดูอะไรอ่ะ
เอ๊บ จมอ่ะ
ไอ้ก๊อฟแล้วก็ไปเอาปิกอัพไปซื้อให้รถมาสองถัง
สองทาง โอเคครับก็ ไหว้ขอพร อ่า นี่ครับเจ้าที่เจ้าทางครับ ที่ปกปักรักษาเรานะ เฮงเฮงรวยๆครับทุกเช้าทุกเช้า โอ้
ชนไหมวะ
เลยได้แล้ว
ได้ชนกระบอกไหม
ไม่ชน
ฮะ
ไม่ชน ยกเบาๆ
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดน โดนในหูนั้นนิดหนึ่งว่ะ โดนในหูนั้นนิดหนึ่ง โดนในหูนั้นนิดหนึ่ง ไปแล้วครับ สง่างาม สุดจัดในอย่างนี้เลยนะพี่น้องนะเย่สนอมนะ <laughs> นี่ก็น่าจะเอาไปลงแล้วครับเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมก็ไปซื้อน้ำมันนะ ซื้อน้ำมันซื้อ ไฮโดรลิกพอดีว่าได้ยินว่าขาดไฮโดรลิก ป่าใหญ่ก็เช็ครถเกี่ยวรอนะครับ เสียคิดมาก็เอารถเกี่ยวขึ้นไปต่อครับ ไปครับพี่น้องไปกัน โอ้ รถนี่ก็ได้ยินแต่เสียงนะแต่ไม่วิ่งเลยครับ วันนี้หกล้อน่าจะมีประมาณสามคันนะพี่น้องแต่วิ่งไม่ไกลครับพอดี ยังหาทีมงานหกล้อรวมตัวกันไม่ได้สักทีครับช่วงนี้ก็พากันขนข้าวกันอยู่ ก็เหลือรถว่างของเราสองแล้วก็มีมาอีกหนึ่งครับ ส่วนพี่ต้อมมอความครับเมื่อคืนโทรไปบอกว่าเดี๋ยวช่วยวิ่ง อยู่กับ ดัมกรีนครับหรือว่าตะตุงนะครับทีมงานตะตุง เดี๋ยววิ่งเสร็จเดี๋ยวมาช่วยปีนี้ก็ได้พี่ต้อมมอความมาอยู่ด้วยครับนี่ รับรองครับ อ้าวเป็นยังเนาะ โอ้ เสียงท่อนี่นิ่มจัด ห้อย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  เออเออ เดี๋ยวมาเบิกงบก่อน ทีมงานน้าก็เริ่มจะออกไปแล้วครับ รถเกี่ยวข้าว นี่ก็จะเป็น ดี ซี หกสิบ โอ้ยไม่ใช่ครับ ดี ซี เจ็ดสิบครับตู้อุ้ม นี่ครับฝีมือครับเซียนครับรถพ่วง <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็ได้งบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำมันแล้วก็ซื้อไฮดรอลิกนะครับ ไปกันครับพี่น้อง ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาไปชมอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับจุ๊บ